สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับผมโสน FM99 นะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสแล้วนะครับ วันที่ 3 สิงหาคมนะครับแหมอีกไม่ถึงแค่ประมาณ 10 วันก็พรีเมียร์ลีกกลับมาเตะแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ยังมีฟุตบอลช่วงเช้า ฟุตบอลตามควายมาแนะนำกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากด้วยนะครับสำหรับช่องทางนะใครอยากได้ทีเด็ดใครอยากได้ข่าวสารเรื่องฟุตบอลก็แอดมานะครับ @toon33 @toon33 ฝากกันด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับ3คู่เนี่ยช่วงเช้าหมดเลยนะครับเหลือเวลาเดียวกันด้วย 7 โมงเช้านะครับ เป็นเกมลีกคัพนะครับนำเอาสโมสรในเรียกว่าอเมริกากลางมาเตะกันนะครับอย่างทีมในเมเจอร์ลีกแล้วก็ทีมในเม็กซิโกนะครับคู่แรกเนี่ยไปดูที่เวลา 7 โมงครับนิวอิงแลนด์เรฟโวลูชั่นนะครับเจอกับแอตลาสนะครับคู่นี้นิวอิงแลนด์ของเมเจอร์ลีกนะครับส่วนแอตลาสเนี่ยเป็นทีมจากเม็กซิโกนะครับแน่นอนว่านิวอิงแลนด์เนี่ยคุมทีมโดยบูสอารีนานะอดีตกุนซือทีมชาติสหรัฐนะครับแล้วก็ผลงานโดยรวมค่อนข้างดีอย่างลงเล่นในรายการนี้เนี่ยนัดที่แล้วเนี่ยก็ชนะซานหลุยมา 5-1 นะครับถือว่าฟอร์มดีมากๆซานหลุยเนี่ยก็เป็นหนึ่งทีมจากเม็กซิโกนะครับเพราะนั้นเรียกได้ว่าไม่ได้แพ้ทางทีมจากเม็กซิโกนะสำหรับนิวอิงแลนด์นะครับส่วนแอตลาสเนี่ย ผลงานปีนี้ในลีกเองก็กระท่อนกระแท่นนะครับมีแพ้มอนเทเดทีมชั้นนำ 0-1 แล้วก็มีเสมอซานโตสลูกาน่ามา 0-0 ส่วนในถ้วยนี้เนี่ยนัดที่แล้วชนะโตเรนโตมาได้ 1-0 แต่ว่าโตเรนโตเป็นทีมเรียกได้ว่าค่อนข้างผลงานไม่ดีในเมเจอร์ลีกนะเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเล่นที่บ้านนิวอิงแลนด์ด้วยแล้วก็นิวอิงแลนด์ถือว่าได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับกับฟอร์มหลังคู่นี้เนี่ยเงื่อนไขคือนิวอิงแลนด์มีโอกาสชนะเยอะให้เชียร์ไปที่นิวอิงแลนด์นะครับส่วนคู่2ครับก็ยังอยู่ที่ฟุตบอลลีกคัพนะครับเป็นเกมระหว่างฟิลาเดลเฟียยูเนียนเจอกับ DC United นะครับฟิลาเดลเฟียยูเนียนก็ถ้าดูในอันดับในตารางคะแนนเนี่ยถือว่าดีกว่า DC เยอะนะครับคู่นี้เป็น2ทีมจากเมเจอร์ลีกเจอกันเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าใครจะจัดตัวหลักลงนะครับผมเชื่อว่าฟิลาเดลเฟียยูเนียนเนี่ยที่เกม4นัดหลังสุดชนะรวดยังดูดีกว่านะครับเพราะว่ารอบที่แล้วในถ้วยนี้เนี่ยก็ชนะเกเรตาโลจากเม็กซิโกมา 5-1 ส่วนรอบแรกเนี่ยก็ชนะตีฮวนน่ามา 3-1 นะครับดูค่อนข้างเอาจริงเอาจังกับถ้วยนี้นะครับ ส่วนฝั่ง DC United เนี่ยถึงแม้จะคุมทีมโดยเวนรูนี่นะแต่ผลงานช่วงหลังไม่ดีนะครับอย่างนัดที่แล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าแพ้ให้กับพูมัสมา 0-3 นะครับส่วนในลีกก็มีแพ้ให้กับนิวอิงแลนด์มา 0-4 เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า DC United ต้านยากนะครับแล้วก็วันนี้ฟิลาเดลเฟียยูเนียนดูค่อนข้างได้เปรียบเยอะจากเงื่อนไขคือต้องชนะเชื่อว่าน่าจะทำได้นะครับเพราะว่าเป็นทีมเมเจอร์ลีกด้วยกันและ Head to Head เจอกัน 5 ครั้งหลังสุดเนี่ยฟิลาเดลเฟียยูเนียนชนะถึง 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้เกมเดียวนะครับเพราะนั้นวันนี้เด็ดสุดประจำวันพฤหัสนะครับให้เชียร์ไปที่ฟิลาเดลเฟียยูเนียนในบอลลีกครับนะครับส่วนนอกนั้นอีกคู่หนึ่งเนี่ยฝากไปที่บอลโคปาลิเบร์ตาโดเรสนะอันนี้เป็นบอลโซนอเมริกาใต้นะครับบอลเหมือนยูโรปาลีกของอเมริกาใต้ถ้วยเบอร์2นะครับเกมระหว่างฟลาเมงโกกับโอลิมปิกโอซันซิโอนนะครับคู่นี้เนี่ย 7 โมงเช้าเหมือนกันนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าฟลาเมงโก เหนือกว่าเยอะนะครับได้เล่นในบ้านรวมถึงเกมรอบนี้เนี่ยเป็นรอบแบบเตะเย้าเยือนนะฟลาเมงโกในบ้านต้องตุนความได้เปรียบเพื่อจะไปเล่นกับโอลิมเปียในเม็กซิโกในปารากวัยเลกที่2ได้ดีนะครับโดยคู่นี้ เชื่อว่าฟลาเมงโกได้ชนะได้นะครับและผู้เล่นได้จัดใหญ่จัดครบนักเตะอย่างทางด้านกาเบรียลบาโบซ่านะครับฟิลิเป้ลุยส์นะครับเรียกได้ว่า อัลลันเนี่ยพวกนี้น่าจะลงกันครบเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอย่างแย่ๆน่าจะเบียดชนะโอลิมเปียได้ 1-0 นะครับแล้วก็มีลุ้นที่จะยิงขาดด้วยคู่นี้เชียร์ไปที่ฟลาเมงโกในบราซิลนะครับเพราะนั้น3คู่วันนี้เนี่ยชอบไปที่ทางด้านนิวอิงแลนด์กับทางด้านฟิลาเดลเฟียยูเนียนนะครับเป็น2ทีมในลีกคัพของโซนอเมริกากลางนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าบอลโคปาลิเบร์ตาดอเรสให้เชียร์ที่ฟลาเมงโกนะครับวันนี้น่าจะถล่มแหลกได้2คู่เป็นทีเด็ดประจำวันพฤหัสนะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ